อ่านี่ฮะท่านผู้ชมนอกจากจะปลารับแขกนะครับฝนก็รับแขกนะครับวันนี้ <laughs> บรรยากาศนะครับเอาแล้วนะฮะตอนนี้ เฮ้ยระวังระวังระวังอย่างนั้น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 มันพันไปพันไปไปเดินไปหาเดินไปหาเฮ้ยตัวใหญ่นะพอ เฮ้ยเฮ้ยพอพอตัวใหญ่ใหญ่ใจเย็นใจเย็นปากกาดิวะ ตึงตึกเลยตะกี้ เฮ้ยปลาอะไรปลาอะไรค่อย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 มาแล้ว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 อือหือตะเพียนใหญ่อือหืออือหือลากเข้ามาโอ้โห มันเริ่มเลยโอ้ มามาชมผลประกอบการกันนะท่านผู้ชมวันนี้ ผลงานตั้งแต่กี่โมงวะพอเรามาถึง ประมาณสิบโมงนะ ประมาณสิบโมงนะท่านผู้ชม นี่นะครับ นี่ฮะท่านผู้ชม
ครับเอฟซี
วันเบิร์ดครับเอ่อวันเบิร์ดวันนี้มาออกหมายกับเรานะท่านผู้ชม
หมายครับ
ห่างหายไปนานเลยนะ
หายครับเป็นเดือนนะครับ
เออเป็นเดือนหรือเป็นปีเปล่า
โอทีเป็นปี
เออเป็นปี
โอทีเยอะโอทีเยอะ ช่วงนี้ทำโอทีเยอะ
ตอนนี้ก็ เหยื่อผมผสมมาแล้วเรียบร้อยนะครับเป็นเหยื่อของน้าน็อตนะครับเป็นของน้าน็อต Fishing Ground นะครับก็เดี๋ยวว่ามันวัดใส่น้ำนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเราจะตีกันนะฮะ อันนี้ก็มาออกหมายกันสามคนนะครับผมแล้วก็น้องพอครับน้องพอทักทายท่านผู้ชมหน่อย
นะครับ
สวัสดีครับคลิปแรกใช่ไหม ครั้งแรกนะวันนี้พาน้องมาตกปลานะครับท่านผู้ชม มาเฝ้าดูหาปลานิลมั้งนะครับ <laughs> นะครับเป็นหมายที่อ่าท่านผู้ชมหลายคนไม่ค่อยอยากจะลงกันเพราะว่าเป็นหน้าน้ำตื้นนะท่านผู้ชมหน้าน้ำตื้นส่วนหมายที่เป็นหน้าน้ำลึกตอนนี้เต็มไปหมดเลยนะฮะนานาเต็มไปหมดเลยทุกจุดนะครับเราก็เหลือช่องอยู่สุดท้ายนะฮะช่องเลือกทางเลือกสุดท้ายเดี๋ยวก็มาลุ้นกันนะท่านผู้ชมว่าจะเป็นยังไงนะครับวันนี้ก็ ผมผู้พันเบิร์ดแล้วก็น้องพอนะครับมาออกหมายกันตอนแรกก็นัดกันไว้หลายคนนะ กวางตุ้งก็ติดธุระนะโอปาราก็ติดธุระเลยเหลือเราสามคนนะเดี๋ยวมาชมผลงานกันยาวๆแล้วผู้ชมวันนี้จะมีแต้มสวยๆให้เห็นหรือเปล่านะครับโอเคโอเคครับ มาแล้วแต้มที่สองครับผู้ชมอยู่เปล่าไม่รู้นะ วันเบิร์ดนี่เขาชอบคันแข็งนะท่านผู้ชม เวลาปลากินก็ วัดแรงนะเป็นเรื่องปกติเองครับ <laughs> ดูตรงนู้นนะท่านผู้ชมริมนู้นเห็นไหมครับท้องฟ้ามืดครึ้มนวลนะฮะตกไปแล้วตะกี้รอบหนึ่งนะ อันนี้เราถล่มเบ็ดทั้งเบ็ดทั้งเหยื่อลงเพียบเลยนะตอนนี้ เต็มไปหมดเลย อันนี้มันท้าทายอย่างนี้นะท่านผู้ชมไม่ค่อยมีคนลงนะเพราะว่าไม่ค่อยมีใครได้ปลากัน เราก็จะลงหมายที่แบบไม่ค่อยได้ปลาแหละท้าทายดีมาดูกันว่ามีผลงานหรือเปล่า ปลาอะไรครับ เฮ้ยปลาอะไร กำมังรับแขกอือหืออ่าโอเคใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ พอได้นะครับนี่ครับกำมัง ได้ไปสองครับ อ่าอีกแล้ว คันเดิมนะท่านผู้ชมคันอ่อนไม่กินนะกินคันแข็งนะครับ สงสัยชอบคันแข็งผู้พันเบิร์ดนะครับ <laughs> คันแข็งเอามาตกปลากระมังนะ <laughs> คันแข็งตกปลากระมังโอ้เข้าดีจริงกระมัง เข้าผู้พันเบิร์ดเนี่ยดูไซส์นะครับ อยู่ไหมนะผู้พัน
ไปอยู่ละ
น่าจะอยู่นะ อ่าวิ่งอยู่
รับแขกวะ
โอ้ตะเพียนนี่วะโอ้โหไซส์สวยด้วยตะเพียนนี่ครับท่านผู้ชม
เก็บวัดแรงนะครับ
สุดยอดครับสุดยอดสุดยอด อ่านี่ฮะท่านผู้ชมนอกจากจะปลารับแขกนะครับฝนก็รับแขกนะครับวันนี้ <laughs> บรรยากาศนะครับเอาแล้วนะฮะตอนนี้ เรียบร้อยนะครับตกทุกพื้นที่ครับวันนี้จะมีผลงานหรือเปล่าไม่รู้นะครับส่วนทีมงานอยู่ตรงนี้นะครับ พันเบิร์ด แดกอย่างเดียวครับ
อยากแล้ว
แล้วก็น้องพอนะครับตอนนี้ลงเบ็ดเสร็จแล้วก็นั่งเฝ้านะครับสักหน่อยก็คงจะไปนอนนะมั้ง หน่อยนั่งแล้วก็เฝ้านอน
เนี่ยเย็นงานนี้
<laughs> อากาศเย็นขนาดนี้นอนบอกนอนแน่นอน นะ เรารอดูกันท่านผู้ชมอากาศเย็นๆอย่างเงี้ยเราเคยตกนะแบบว่า ถ้าอากาศเย็นเงี้ยปลามันชอบขึ้นมานะครับแต่ถ้า อากาศมันร้อนเนี่ยมันจะลงไปน้ำลึกเลยนะ แล้วก็หน้าที่เราตกวันนี้ น้ำตื้นนะท่านผู้ชม <laughs> หมายน้ำลึกทุกจุดตอนนี้ นานาเขาประจำกันหมดแล้วหมายที่เคยลงคลิปเคยลง คลิปบ่อยๆนะครับก็โดนจองจำไม่เรียบร้อยแล้วฮะวันนี้ก็ได้หมายเหลือเลือกนะท่านผู้ชมจะมีผลงานหรือเปล่านะที่นี่นะครับ ก็ลงเบ็ดไปละ ไอ้ฝนเนี่ยไม่ค่อยกลัวท่านผู้ชมกลัวไอ้ฟ้าอย่างเดียวตอนนี้ <laughs> โอเคก็ต้องถอยห่างๆนิดนึงนะ
ไม่ไม่ท่า
ดูดูไม้นั่นนะดูคันแข็งนะกินแล้วนะกำลังกินนะเห็นไหมกำลังกินกำลังกิน
เอา
เตรียมตัวพอ พอ
เอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
เอาสวนเลยวัดสวนเลยถ้าอย่างเงี้ยจังหวะนี้สวนเลย
เอาสวนเลย สวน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 
โดนแล้ววัดสวนเลยวัดสวน วัด เออเอออยู่เปล่า เออโอเคเจ๋ว นี่แหละมันต้องดูจังหวะแล้วไม่งั้นจะกลายเป็นวัดว่าว อ่าให้ไปชมผลงานนะผู้ชมตอนนี้ฝนก็ตกปลาก็กินนะ <laughs> ฝนก็ตกปลาก็กินนะ ก็ ถือว่าโอเคนะถ้าได้ชมผลงานเรื่อยๆอย่างนี้นะครับกับหมาย ที่ จะบอกว่าไงหมายที่ อันที่เหลือเลือกกันสุดท้ายเนาะ <laughs> นะครับถือว่าเหยื่อเราโอเคนะถือว่าโอเคนะเหยื่อ
เหมือนจะใหญ่ว่ะ
อยู่ไหม ใหญ่เหรอ
โอ้พี่ไม่ใหญ่แล้ว
ไม่น่าหลุดนะวิ่งวิ่งวิ่งอยู่วิ่งอยู่อยู่ กินเหมือนลักษณะเหมือนตะเพียน หรือไม่ก็กระมัง size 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 ใหญ่หน่อยอ่าวิ่งอยู่วิ่งอยู่ เบาๆเบาๆมา ค่อยๆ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 ระวังหลุดระวังหลุด
แล้ว
หมุนขึ้นมาโอ้ยตะเพียนจริงด้วยเห็นไหมลักษณะการกิน โอ้ใสสวยด้วยโอ้โห
โอ้นี่สวยสวย โอ้ย
โชว์เลยพอท่านผู้ชมสุดยอดครับ ใสเบลิ่มอ่ะใสสวยด้วยอือหือแจ๋ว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 เออตัวใหญ่ตัวใหญ่
ว่าแล้วตัวใหญ่
อ่าครับท่านผู้ชมตอนนี้ ปลาก็มานะครับฝนก็มานะครับ ตอนนี้ น่าจะตกทั้งวันแหละผมดูแล้ว น่า <laughs> จะตกทั้งวันแต่ถ้าตกแบบนี้ก็โอเคนะครับไม่ไม่ค่อยแบบว่ามีมีผลเท่าไหร่ปลาก็ยังพอกินอยู่นะครับท่านผู้ชม ยังพอมีผลงานให้ได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราก็ หลบในร่มนะครับเป็น ผ้าใบนะครับแล้วก็ร่มตัวหนึ่งนะครับตอนนี้ พอดีเอารถผู้พันเบิร์ดจอดบล็อกลมไว้นะครับลมก็เลยไม่ค่อยค่อยตีเท่าไหร่แต่โชคดีนะ ตกไปรอบแรกลมแรงนะท่านผู้ชมแต่รอบรอบที่สองเนี่ยรอบนี้ก็คือไม่ไม่ไม่ค่อยมีลมเท่าไหร่มีรู้สึกจะมีแต่ฝนอย่างเดียวนะครับถ้าอย่างนี้ก็โอเคเลยนะครับถ้า เหยื่อไม่ดี ตีเหยื่อแล้วนอนได้เลยเนี่ยอย่างเงี้ยนะ <laughs> แต่ตอนนี้ก็ถือว่ามีผลงานเรื่อยๆนะท่านผู้ชมก็ยังใช้ได้อยู่นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยกันนะสำหรับเหยื่อของนาน็อตนะฮะฟิชชิ่งกราวนะฮะยังไงก็ฝากด้วยกันถ้าเผื่อใครสนใจนะครับท่านผู้ชมนี่ก็ผมกับน้องพอนี่ก็นั่งชิวนะท่านผู้ชม นั่งชิวผู้พันเบิร์ดนะฮะสายตีไกลนะท่านผู้ชมปล่อยเขาเลยเรื่องการตีเหยื่อนะครับ โอเคเดี๋ยวชมผลงานกันต่อครับว่าวันนี้ จะเป็นยังไงทั้งหมดนะฮะเย็นๆนั่นแหละเย็นๆประมาณสัก สี่ห้าโมงเย็นแหละถึงจะเข้าบ้านกันนะฮะตอนนี้ก็ประมาณเวลาบ่ายโมงบ่ายสองโมงกับบ่ายสามโมงแล้ว
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอเคครับ เราพอที่พอตีไป ไปไปเร็ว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 ทันไม่ทันไม่ทันวัดไม่ทัน วัด อืออื้อหือโป่งเลย ใหญ่เหรอ อืม ตึงตึกเลยตะกี้ เฮ้ยปลาอะไรปลาอะไรค่อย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  ค่อยค่อยค่อยมาแล้ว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 อือหือตะเพียนใหญ่อือหืออือหือลากเข้ามา โอ้โห มันเริ่มเลยโอ้โหแจ๋ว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 ระวัง โอ้โหท่านผู้ชม สุดยอดครับ นี่ครับ ไซส์ตะเพียนน้องได้นะแต่ผมโชว์ท่านผู้ชม นี่ฮะโอ้ไซส์อย่างสวยครับ สุดยอดจริง
แบบนี้
เฮ้ยพอแล้ว
แย่
เออ พีเจทับอีกเว้ยใหญ่อีก นักตกปลามันต้องยังไงนะ
มันต้องลุยพี่
มันต้องลุยถึงจะได้ปลาใช่ไหม
ใช่
ถ้ายังมาตีอยู่ข้างฝั่ง กลับบ้านดีกว่า
ใช่
ใช่ไหม <laughs> มันต้องเปียก
ต้องลุยน้ำหน่อย
ตอนนี้เปียกทั้งตัวแล้วนะ
ครึ่งตัวแล้ว
โอ้ครึ่งตัวแล้วโอ้เจ๋วว่ะสุดยอดจริงนะนี่คือนักตกปลาแท้จริงนะท่านผู้ชมนะ นักตกปลาต้องลุยนะต้องลุย ดูนะระยะที่ผู้พันเบิร์ตตีนะท่านผู้ชมเดินลงไปตีด้วยนะ <laughs> ตีไกลจริงครับต้องตีไกลอ่ะคือ น้ำมันตื้นอ่ะก็เลยต้องตีโคตรไกลอ่ะนะครับ นู่น โอ้โห ใกล้ๆไม่กินนะท่านผู้ชมเพราะว่าเหมือนเหมือนคล้ายว่ามันตื้นเนาะมันตื้นแล้วก็เลยไม่ค่อยกิน ไม่ค่อยขึ้น บางทีมันกินเข้ามานั่นกินแล้วอยู่ละสองคันเลยกินสองคันเลยน่ะ อยู่ป่ะ เอ้ยกินสองคันเลยไม่พอ <laughs> แม่งสองคันเลย เฮ้ย พอตีกันหรือเปล่าเรา เกี่ยวกันไหมไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะพอนะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวผมพอตั้งหากผมพี่ตั้งหาก เฮ้ยพอกี่ตอนเหรอปล่อยกันค่อยๆปล่อย เฮ้ยพี่เหมือนเหมือนตัวใหญ่ว่ะ หนักชิบหายเลยอ่ะนี่หนักอ่ะ หนักอ่ะของพี่อ่ะ
ผมก็หนักพี่เนี่ย
พอหนักพี่วะ เฮ้ยหนักว่ะ เฮ้ยหนักว่ะท่านผู้ชม
หืม ยังไง
หนักอ่ะผมพอติดตัวอ่ะ
เนี่ยของผมหนักเลย
เดี๋ยวปล่อยไว้ก่อนปล่อยกันวันมาอ่อนมาอ่อน
ไม่หลุดแล้วหลุดแล้ว
เฮ้ยพอพี่อ่ะ พี่ตัวใหญ่กว่าพอ อ๋อพี่พี่ตัวใหญ่ว่ะ เฮ้ยปลาอะไรวะ ตะเพียนเฮ้ยกำลังใหญ่โอ้โห บัว โอ้โห
ไซส์ยังสวยไอ้ตัวนั้น
โอ้ท่านผู้ชมอือนี่มันมันกำลังยักษ์ดีวะ
อยู่ไหม ปลาอยู่ไหม
อืมนี่ครับ
น่าจะอยู่พี่
ท่านผู้ชมโอ้ตัวใหญ่มากใสสวยครับผู้พันเบิร์ตตีไกลเนี่ยโดนจริงครับโอ้โห สุดยอดครับ
โอ้พวงมาเลย
อือผู้พันเบิร์ตแน่นอนว่ะ
เบ็ดมาเนี่ยมันตีไปเองนะ
เอาวัดสวนเลยวัดสวนเลยเร็วๆ
วัดสวนสวนสวน
โอ้เปิดเบรกเยอะเหรอ
ตัวอะไรเยอะ
อยู่ไหม อยู่เปล่า
ไม่แน่ใจพี่
อ้าวอะไรวะ
ไม่แน่ใจ มันวัดเองมันดึงเองไม่แน่ใจ
<laughs> ตีเองไม่วัดเองไม่ไม่แน่ใจ
โยโยโย
อ่ายังอยู่นะครับ ยังอยู่นะครับ อืมปลาอะไร
งั้น
โอ้กระมังอ่ามาโชว์ท่านผู้ชมหน่อยไซส์สวยด้วยอือหือ
มันขี่ขึ้นหลังป้อมขึ้นตั้งหากนะ
ไซส์สวยด้วยอือหือเจ้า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  ยอดสุดยอดนี่ฮะกระมังนะท่านผู้ชม
เกี่ยวก็ได้แต่สองกัน
ได้อยู่ไซส์นี้เอาเอาจับสายไงก็จะจับได้เนาะลดลงมาต่ำลงมาย่อลงเอ
นี่ครับ
อนี่แหละโอเค หมดมันเหนียวได้ปะ เอาเอาน้ำใส่แล้วก็นวดนวดก็ยังเกาที่ฟางนวดเราค่อยเอาห้ำใส่บาตรสุดท้ายหรือห้ำใส่ไปด้วย
พี่พี่
ไหวนะเอาวัดเลยเดี๋ยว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 เอาวัดเลยวัดเลยวัดเลย
หมดเลย
อยู่ไหมเออ โอ้โหเยอะ ตัวนี้ใหญ่เหรอ
แล้วบนกลางเลยดิ
เออใหญ่จริง <laughs> ปลาอะไรลักษณะการกินเหมือนปลาอะไร
น่าจะกำมัง
อือประมาณตัวใหญ่นะ <laughs> อ่ะรอดูกันครับท่านผู้ชมตัวใหญ่จริงอย่างที่เขาว่าหรือเปล่านะ อืมมารอดูกันระวังมันติดติดกิ่งไม้นะเฮ้ยวิ่งอยู่วิ่งอยู่ เฮ้ยวิ่งอยู่วิ่งอยู่เฮ้ยระวังระวังระวังอย่างนั้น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 มันพันไปพันไปไปเดินไปหาเดินไปหาเฮ้ยตัวใหญ่นะพอ เฮ้ยเฮ้ยพอพอตัวใหญ่ใหญ่ใจเย็นใจเย็นปากกาดิวะไอ้โดนปากกา <laughs> โดนปากกา โอ้ยบ้าบอติดปากกาเฉยเลย โอ้เอา จับปลาไปโชว์ดิ
ออกไง
โชว์ท่านผู้ชมก่อน
กาแฟครับกาแฟ
โอ้ปากกาโอ้โหจับเลย
นี่ครับ
จับเดี๋ยวพี่วายจับอ่ะจับ
นี่ครับ
ปากกา โอ้โหแน่โอ้โหแน่นอนใส่แว่นกาแว่นโอ้โดนปากกาได้ไงเนี่ย เออตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นนะนี่คือปากกาปากกาเลยปลาเพี้ยใช่ใช่ใช่
มีขี้เลยพี่ จับได้เลยไหมเนี่ย
จับได้จับได้อันนี้ไม่เป็นไร จับได้เลยเออแต่มันจะแรงถ้าไซส์ใหญ่กว่านี้แรงมากนะนี่คือปากกาเขื่อนซียัดนะท่านผู้ชม อือแจ๋วว่าผลงานทั้งพอโอ้โหแน่นอน ผลงานทั้งพอนะครับแต่ผมตีเหยื่อนะระวังหลุดมือระวังหลุดมือ พอพอริมสุดพอพอริมสุดพอเร็ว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 วัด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  อยู่ไหม กินไหมเขาทีเผลอไหม อ่า ทีเผลอแล้วท่านผู้ชมทีเผลอปุ๊บกินปั๊บเลยนะ แน่นอนจริงๆ เป็นไง ไม่คงไม่ไปประกายแล้วรอบนี้นะ อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้วกินเหมือนตะเพียนอะ วิ่งไหมไปเดินตามเดินตามเดินตาม เดินตาม โอ้โห ไซส์ใหญ่นะเนี่ย
นี่ครับ
โอ้โหสุดยอดครับผมแจ๋วฮะ น้องใหม่นะเด็กปั้นครับท่านผู้ชมเด็กปั้น ปลานิลบอกว่าเฮ้ยตัวใหญ่เหรอ เฮ้ยตัวใหญ่เข้าต่อด้วยปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อยก่อน อือหือ อือหือเขาบอกว่าเขาจะให้มันโดนจนได้นะครับตอนนี้โดนจริงๆ ว่าเขาตีเข้าป่าแล้วโยม <laughs> เขาตีเข้าป่าเอาคันแรกกินละ ปล่อยสายหย่อนหย่อนหย่อนสายกันหย่อนสายไป หย่อนสายไป อือหือเสียดายอ่ะ ได้ไหมเนาะตัวนี้ แต่ก็รู้ว่ากินแล้วนะพอพี่ว่านะ รู้ว่ากินแล้วแหละไม่ได้ปลาก็ไม่เป็นไรเนาะเออ <laughs> เออเขาบอกเออไม่เป็นไรท่านผู้ชมโอ้เสียดายอุตส่าห์วิ่งมาวัดนะครับเมื่อกี้เสียดาย คือตรงนี้มันเป็นป่ามายราบยักษ์อะแต่ยังอยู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 ่ปล่อยมันออกกันปล่อยมันวิ่งออกกัน สองของไงแล้วเราก็ตีเข้าป่าด้วยเรื่องเรื่อง อือเฮ้ยสองคันคันนั้นก็กิน โอ้โห โดนจนได้ เอาจนได้แล้วผู้ชมโอ้ มาจริงโอ้โหกระมังสวยๆด้วย อืมแจ๋วว่ะ
นี่โดนอย่างสวยอ่ะนี่
สุดยอด เอออย่างสวยอ่ะเอาจนได้เนาะ โอ้โหเขาบอกว่าต้องมีผลงานนะคันใหม่เขา <laughs> เอาจนได้ผู้ชมตีเข้าป่าอย่างงี้ <laughs> เนี่ยเป็นป่ามายราบนะตรงนี้นะครับน้องตีเข้าป่ามายราบตรงนี้เลยเสี่ยงเลยนะสองขอด้วย อ่ะโอเคครับเดี๋ยวขอหลบๆแสงหน่อยนิดนึงมันย้อนแสงนะฝั่งนี้ นะครับสำหรับหมายนี้นะเผื่อใครสนใจอยากจะมานะท่านผู้ชม ขับรถเลยศาลเจ้าพ่อเขากามานะครับอยู่มุมโค้งพอดีนะครับเลยศาลเจ้าพ่อเขาเขากามาปุ๊บอยู่มุมโค้งพอดีมันจะมีทางลงนะท่านผู้ชมจะมาเจอหมายที่เราอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม หมายนี้เป็นหมายที่ อ่าหลายนะหลายท่านหลายคนมานะนะหลายคนมาก็บอกไม่ค่อยได้กันนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันโชคดีของเรานะไม่รู้ว่าโชคเข้าข้างหรือเปล่านะครับก็มีผลงานนะจริงๆแล้วหมายนี้ผมมา กับอ่าผบแล้วก็มีกวางตุ้งมาหลายรอบไม่ค่อยได้นะท่านผู้ชม วันนี้ก็มาลอง มาลองตกกันดู แล้วลองทำระยะไกลๆลองดูท่านผู้ชมมีผลงานนะลองทำระยะไกลๆดูเดี๋ยวยังไงถ้าพี่ๆนะท่านไหนสนใจอยากจะลองมาหมายนี้ดูนะครับก็ขอให้ ทำระยะไกลๆนิดนึงเนี่ยส่งเหยื่อพยายามส่งเหยื่อออกไปไกล นะต้องแบบลุยหน่อยเหมือนน้องนะลุยน้ำลุยน้ำตีนะท่านผู้ชมลุยน้ำตีก็ลงไปสักประมาณสัก เกือบเกือบครึ่งเอวอะแล้วค่อยตีนะท่านผู้ชมเหยื่อจะได้ไปไกลนิดนึง แล้วก็คันผมแนะนำน่าจะเป็นคันสักแปดถึงเก้าฟุตนะถึงจะถึงจะส่งเหยื่อถึงนะท่านผู้ชมถ้าคันแบบสั้นหน่อย อย่างเงี้ยนะมันก็จะส่งเหยื่อไม่ถึงเป้าหมายปลาโอกาสที่จะกินเหยื่อยากมากนะครับ สังเกตเห็นในหลายคันของน้องที่คันสั้นๆเนี่ยไม่กินเลยนะท่านผู้ชมเพราะว่าเหยื่อส่งออกไปไม่ถึงนะแต่ทุกคันที่ผู้พันเบิร์ดส่งเหยื่อออกไปไกลๆเนี่ย โดนแทบจะทุกไม้นะท่านผู้ชม โอเคก็เดี๋ยวติดตามกันต่ออีกสักหน่อยแล้วเราคงจะถอนกำลังกันแล้วนะถอนทัพแล้วก็ถือว่าวันนี้มีผลงานให้ได้ชมกันนะครับ โอเคครับ
น้ำกูก็เตะวะ
เดี๋ยวเราต้องรีบ อ๋อแค่ ใส่ได้นะท่านผู้ชม ก็มา ขอส่งท้ายด้วยตัวนี้แล้วกันนะ สำหรับวันนี้ มามาชมผลประกอบการกันนะท่านผู้ชมวันนี้ ผลงานตั้งแต่กี่โมงวะพอเรามาถึง
ประมาณ กี่โมงวะ
ประมาณสิบโมงนะ
โมงได้
ประมาณสิบโมงนะท่านผู้ชม นี่นะครับ ผลงานทั้งวันวันนี้นะครับ โอ้โห มีน้อยนะเนี่ย โอ้สุดยอดครับท่านผู้ชม สุดยอดครับ
อืมตะเพียนไซส์เริ่มเลย
โอ้โหตะเพียนไซส์เริ่มเลยฝากผลงานไว้ด้วยแล้วกันนะท่านผู้ชมโอ้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ยังไงน้องพอ
Subscribe ครับกดไลค์กด
เออ
subscribe ด้วย
กดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยใช่ไหม
ครับ
เออกดกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะโอ้โห มีปากกาตัวหนึ่งนะนี่ โอเคครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับท่านผู้ชม ครับ